開き防御球の扉。
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะ Firumu Kung กลับมาแล้วนะครับทุกคนครับซึ่งตอนนี้นะฮะก็มีกิจกรรมใหม่เข้ามานะฮะนั่นคือกิจกรรม Devil Slayer นั่นเองนะฮะซึ่งถ้าเราร่วมกิจกรรมนะฮะเราจะได้ เอส เอส Grey มาเป็นที่ครอบครองนะฮะทุกคนฮะซึ่งเป็นจอมเวทโจมตีนะฮะสาย P Attack นะฮะแล้วก็ยังสามารถชุบชีวิตตัวเองได้ด้วยนะฮะคุณผู้ชมฮะซึ่งก่อนที่ผมจะไปร่วมกิจกรรมนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ อ่ะโอเคทีนี้เรามาดูกันนะฮะสำหรับกิจกรรมนะครับก็จะมีนะฮะเป็นการยิงธนูใส่ปีศาจนะฮะทุกคนนะฮะซึ่งกิจกรรมนี้ก็จะมีระดับยากและระดับง่ายนะฮะทุกคนฮะ แง่ เห็นไหมฮะ แต่ระดับง่ายเนี่ยเราจะไม่ได้ เอส เอส Grey เนอะซึ่งผมต้องการเอา Grey มาอยู่ในทีมนะฮะผมต้องการจอมเวทตัวนี้นะฮะทุกคนฮะฉะนั้นแล้ว ผมจะกด หนึ่งพัน เม็ดก่อนเลยครับ ไปเลยโพพันเม็ดแรกครับสามร้อย damage ฮะ ได้มาหนึ่งชิ้น เอ่อ คือผมอาจจะซวยอะนะทุกคนนะก็ไม่เป็นไรฮะทุกคนฮะทุกคนลองมากดอาจจะโชคดีแบบผมก็ได้เพราะถ้าเกิดว่าทุกคนติด เค โอ ก็คือจะทีเดียวนะฮะปีศาจจะตายเลยแล้วได้ของทั้งหมดเลยนะฮะทุกคนฮะ ก็กดต่อฮะ โห อืม ไม่เป็นไรผมผมกดไปมาดูกันว่าผมจะได้ขนาดไหนนะฮะทุกคนนะฮะ ค่าเสียหายของผมนะฮะได้มาอีกชิ้นฮะ อืม ได้มา สามชิ้น พบสี่ชิ้นเดี๋ยวดิเฮียแม่งไม่ตายอะแม่งเหลือเลือดร้อยหนึ่งอะ ต้องไปทำลายกันอย่างนี้เนี่ยกดยิงทีหนึ่งอึ๊บ โจมตีธรรมดายี่สิบ เย็ดเค คือแบบ ทำไมถึงเป็นอย่างนี้อ่ะ โจมตีธรรมดาไม่ดีเลยทุกคน อย่าไปกดนะ เอาจริง โอ้โห กด critical ไปก็ได้ ไม่งั้นเดี๋ยวได้ลามกว่าเดิมนะฮะ ถ้าออก เค โอ นี่จะโกรธอ๋อ โอเค ร้อยหนึ่ง โอเคครับ ตายแล้วฮะ ผมได้การ์ดมาเป็นที่เรียบร้อยฮะ ก็หน้ากระดานแรกของผมนะฮะ เดี๋ยวดูก่อนฮะ หมดเพชรไปประมาณ เก้าพัน เม็ด จริงๆแล้ว แปดพัน เนาะ อ่า กดต่อไปฮะ กดต่อไปฮะ มาดูกันว่าสองหน้ากระดานผมจะหมดไปกี่เพชรฮะทุกคนฮะ โอเค ก็ได้เยอะอยู่ ได้เศษเยอะอยู่ มา มา ผมจะต้องเอาให้หมดเนี่ย โอเค เป็นที่เรียบร้อยนะฮะทุกคนฮะ ก็ค่าเสียหายประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน เม็ดนะฮะทุกคนฮะ เดี๋ยวเรามารวมเกกันดีกว่าครับทุกคนครับ โอ้โห มาแล้วฮะ พอได้การ์ดมาปุ๊บ โคตรเท่อะ คือจริงๆอะผมเป็นคนชอบอะไรที่เกี่ยวกับธนูธนูอยู่แล้วไงทุกคนนึกออกป่ะ คือแบบ SS-เกรย์ เดวิลสเลเยอร์ อย่างเท่ปะ ไปรับเขาเข้าทีมกันดีกว่า นี่ เรียบร้อยฮะ เรียบ เรียบร้อยฮะโอ้โหโคตรเท่
お前を倒すためにここに来た。デビルスレイヤーだ。
เดี๋ยวกดถ่ายรูปทิ้งไว้หน่อยนะฮะ แป๊บหนึ่งฮะ อ่า เรียบร้อย ผมจะกดไว้เป็นที่ระลึกนะฮะ ส่วน skill ที่ใช้บ่อยนะฮะ จะเป็นธนูปีศาจน้ำแข็งซีโร่นะฮะ ก็คือจะคล้ายๆ เอลซ่าเกาะแห่งทูตเนอะ ก็ประมาณนี้นะฮะ โอเค เดี๋ยวผมจะทำการ อ่า พี วี พี ดีกว่าเนอะ อุ๊ย นี่นี่เจอเมีย เจอเมีย เจอเมียในเกม ประลองเลยฮะ เอ้ย อยู่ด้วย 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 เฮ้ย เฮ้ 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 ได้เกรวาก็ตีเมียเลยฮะทุกคนฮะ อย่าไปซีเรียสฮะ นี่
烈竜奥義
<laughs> เอ้ย เนี่ยข้อดีของเกรย์ทุกคนเห็นไหมเมื่อกี้ก็คืออย่างเอลซ่าเกาะแห่งทูตเนี่ยก็คือจะฟัน ถ้าเกิดว่าศัตรูตายก็คือจะหยุดฟันถูกไหมแต่เกรย์ถ้าเกิดศัตรูล้มเนี่ยก็คือเขาจะยิงตัวต่อไปเลยนะฮะทุกคนฮะเมื่อกี้เขาล้มสองตัวในการโจมตีของเกรย์เพียงครั้งเดียวนะฮะทุกคนฮะ
お願い、世界を元に。もっともっと風を集めて。
แต่เกรย์ได้ได้เลเวลเจ็ดเนอะหนึ่งหมื่นสี่พันเพชร เดี๋ยวผมค่อยไปกาชาต่อฮะทุกคนฮะ นี่ กวนกวนกวนเขาก่อน ให้ชุบให้ชุบ ให้อุนเทียชุบฮะต่อให้ นี่เป็นไงล่ะยังหยามอ่ะ <laughs> ลาตายสามี โอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่ต่อให้อุนเทียชุบด้วยโอ้ยโอ้ยเวนดี้นอน
防御球の扉。
เฮ้ยโอ้โหเอลซ่าเอลซ่า จับยูกิโนะก่อนฮะ เดี๋ยวงานงอก โดนทุกดอกเจ็บปวดทุกทางจ้า เฮ้ยจับไม่โดนน่ะ นี่เห็นไหมทุกคนเมื่อกี้เกตชุบชีวิตเองนะฮะทุกคนฮะ
天秤宮の扉、
โคตรโกงอะบอกเลยอะ
扉、オフィス。開け、ヘビ使い座の扉、オフィス。
ก็ตามนี้แล้วกันนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็มากาชาให้ดูแล้วลอง skill เกรย์ให้ดูนะฮะก็สรุปทั้งหมดนะฮะเบื้องต้นเนี่ยผมหมดไป หนึ่งหมื่นสี่พัน เม็ดเนอะได้เกรย์เลเวลเจ็ดเดี๋ยวผมจะไปทำการกาชาต่อนะฮะแต่ก็ คือถ้าเกิดผมกาชาให้หมดเนี่ยผมกลัวว่าคลิปผมจะยาวไงเนอะทุกคนเนอะก็ใครสนใจก็สามารถมาร่วมกิจกรรมได้นะครับแล้วก็สำหรับสัปดาห์นี้นะฮะ Magic House นะครับก็มีเจราวกลับเข้ามาอีกแล้วนะครับใครชอบเจราวก็สามารถไปทำการกาชากันได้นะฮะทุกคนฮะสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องลาไปก่อนแล้วนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะฮะสำหรับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ
Let's go. Team Thailand. T R N. Champions of the world.